ถ้าเราถามถึงอาหารเสริมกับผลข้างเคียงเมื่อหยุดกิน เอ๊ะ มันจะมีโยโย่หรือเปล่า อะไรเงี้ยนะครับผม ในทางเรื่องของสุขภาพนะ อาหารเสริมผมพูดถึงอาหารเสริมที่คุณภาพดีแล้วกันนะครับผม อาหารเสริมที่คุณภาพดี ในการกินเนี่ยเพื่อป้องกันโรคนะครับ หรือว่าเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีไว้เนี่ย เวลากินไปเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในการที่กว่าจะเห็นผลนะครับ ทีเนี้ยเวลาที่จะหยุดกินผมแนะนำยังไงนะครับ สมมติว่าเวลาจะหยุดกินเนี่ยเราควรจะไปหาความรู้หน่อยว่า เอ๊ะ สมมติว่าเราจะหยุดกินแมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของความดันโลหิตสูง มีส่วนช่วยในเรื่องของไมเกรน คนที่เป็นไมเกรนปวดหัวบ่อยๆนะ ลองทานแมกนีเซียมดูนะครับผม อ่า ช่วยได้แน่นอน การเป็นไมเกรนลดลงแน่นอนนะครับ การเลือกทานแมกนีเซียมเนี่ย แร่ธาตุต่างๆนะ ผมให้เลือกทานในฟอร์มที่เป็นเขาเรียกว่าคีเลตแมกนีเซียม ให้มันมีคำว่าคีเลตก่อนชื่อแร่ธาตุนะครับ คีเลตแมกนีเซียม คีเลตเอ่อ zinc อย่างเงี้ยนะครับผม คีเลตคืออะไร คีเลตแมกนีเซียมเนี่ย มันจะเป็นแมกนีเซียมในฟอร์มที่มันเป็นกรดอะมิโน เป็นเหมือนโปรตีนอะนะครับ เวลาที่เราทานแร่ธาตุในฟอร์มแบบเนี้ยนะครับ มันปลอดภัยนะครับผม เป็นฟอร์มที่ปลอดภัยและ safe ที่สุดในการทานนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะหยุดทานนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรที่จะหาความรู้นิดนึงว่าไออาหารเสริมชนิดนี้มันมีอยู่ในอาหารประเภทไหนนึกออกไหมครับ ถ้าเราอยากจะหยุดแล้วก็เปลี่ยนไปทานอาหารตามธรรมชาติแทน เช่นแมกนีเซียมเนี่ย มันมักจะมีอยู่ในพืชที่ปลูกแล้วหัวมันอยู่ในดินอ่ะ เพราะว่าในดินมันมีแร่ธาตุไง มันก็จะมีพวกแมกนีเซียมนะครับ อ่า พวกเนี้ยเราก็อาจจะหาอาหารเหล่านี้มาทานทดแทนได้ เราลองเปลี่ยนมาทานอาหารตามธรรมชาติแล้วนะครับ เราก็ลองคิดดูสิว่า เอ๊ะ ตัวชี้วัดที่เราดูอ่ะ เช่น เอ๊ะ เรา เอ่อ เราเป็นไมเกรนกลับมาบ่อยขึ้นไหมนะครับ ความดันเลือดเรากลับมาขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราทานไปแล้วแสดงว่ามัน มันไม่พอ แล้วเราจะต้องกลับมาทานใหม่ ก็กลับมาทานใหม่นะครับ ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้อาหารเสริมเหล่านี้นะ มันไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ มีช่วยในเรื่องส่งเสริมสุขภาพหลายอย่างเลย การทานอาหารเสริมที่มันมีคุณภาพนะครับผม แล้วก็มันตรงกับสภาพร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ในระยะยาวหมอถือว่ามันช่วยป้องกันโรคนะครับ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างสุขภาวะของเราโดยที่ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร สามารถจะทานควบคู่กับการทานอาหารต่างๆได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดเราเลือกที่จะทานอาหารเสริมแบบทานทานหยุดหยุดมีประเด็นอะไรไหม ไม่มีประเด็นนะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้ซีเรียสขนาดที่ว่าแบบโหคุณต้องกิน strict ทุกวันนึกออกไหม แค่เราเติมเข้าไปบ้างบางช่วง มันก็เสริมสร้างแล้ว สมมติว่าเช่นในช่วงที่เรากลับมาทาน มันก็ boost กลับมานึกออกไหมครับ พอมัน boost กลับมาร่างกายมันก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับสมมติ maintain ไปแล้วมันไม่พอมันค่อยๆ drop ลง อนาคตเราอยากกลับมาทานใหม่ก็ได้ ยังไงมันช่วยชะลอแน่นอนนะครับ อ่า จะกินจะหยุดก็ได้นะครับ